อ่ะ มาครับผม เดี๋ยวดูระยะนี้นะ อันนี้เป็นระยะนี่ดิปลากระป๋องปลากระป๋องนี่ระยะร้อยเมตรครับผมแต่เป็นกระป๋องสเปรย์ระยะร้อยห้าสิบเมตรเนาะ ไม่รู้ว่าผมจะยิงถึงหรือเปล่า เอาระยะร้อยเมตรก่อนครับผม ร้อนจิบหายเลยครับผม มากลางวันเนาะก็ แต่ก็ดีครับเอาผ้ามา ปรับหลาก่อนครับผม จะได้เห็นชัดนะ อันนี้ผมไม่ได้ซ้อมเลยนะครับผม ผมมาเช็คลูกตกกันตรงนี้เลย เอาสักสี่ดอทครึ่งครับผม หนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ เกิน อันนั้นที่สองครับผม เรียบร้อยครับ สี่ดอทครับผมประมาณสี่ดอทเนาะ ระยะร้อยเมตรนะครับผมปลากระป๋องเนาะ ก็มาซ้อมฝึกสมาธิครับผม อันนี้ไม่โดนครับเป็นลูกหัวโดมนะครับผม ยิงไกลค่อนข้างลำบากนะ มีลมหน่อยหนึ่ง เรียบร้อยครับผม ประมาณสี่ดอทเนาะ อ่าถ้าเป็นร้อยเมตรสี่ดอทครับผม เผื่อลมครับผมมันค่อนข้างมีลมเนาะ ไปครับผม อ่ะพอครับผม ร้อยเมตรพอเนาะ วันนี้นี่ครับผมลูกหัวโดมครับผม กลับมาก็เจ้าตัวนี้แหละ โอ้ยร้อนครับผมนี่ ซูมผม ยิงประจำครับผมตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูเป้ากันดีกว่า เดี๋ยวสต็อปไว้ก่อนนะครับผมมันจะยาวเนาะ อ่ะครับ มาดูกันเนาะ นี่ครับผม ร้อยเมตร นี่ ปลากระป๋อง ทะลุนะครับผม นี่ สามนัด อันนี้หนึ่ง อันนี้ เนี่ยครับผมร้อยเมตรทะลุนะครับผมปลาป๋อง สอง อันนี้กระป๋องบางเนาะ กระป๋องบางก็ทะลุครับผม ว่าจะยิง ร้อยห้าสิบครับผม ในกล้องผมมองเห็นนะ แต่ เวลาอัดโทรศัพท์แล้วมองไม่เห็นครับผม นี่ครับผมระยะผมยิง เห็นไหม ก็ประมาณนี้ครับผม
มาซ้อมฝึกสมาธิเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม ร้อนนะครับผม